มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุดน่ารัก กรมสมเด็จพระเทพเสด็จ เป็นการส่วนพระองค์ ทรงเยือนบ้านหมีเนยบัตเตอร์แบร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรกิจกรรม Buttery World by เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นการส่วนพระองค์ โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในคอนเซปต์ ด้วยการสร้างรังสรรค์บ้านหมีเนย จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ฉายพระฉายาลักษณ์ร่วมกับน้องเนย บัตเตอร์แบร์อีกด้วยค่ะ สุดน่ารัก กรมสมเด็จพระเทพ เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ทรงเยือน บ้านหมีเนยบัตเตอร์แบร์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ